เที่ยวโยชิโกะจินจาค่ะ อยู่NiGataนะคะ NiGataโยชิโกะจินจา มีดอกคิคุด้วย ดอกคิคุสวยมากเลยค่ะเนี่ย เขามาโชว์ทุกปีเลยนะคะ ดอกคิคุ ดอกใหญ่มาก NiGataนะคะ โยชิโกะจินจา อยู่NiGataนะคะ เป็นจินจาที่เก่าแก่นะคะเนี่ย บรรยากาศดีมากเลยค่ะ ต้นบอนไซเขาจะมาโชว์ดอกไม้ทุกปีเลยนะคะเนี่ย ดอกคิคุ เป็นพุ่มเลยนะคะเนี่ย สวยมาก จินจาเก่าแก่ ลมแรงหนาวมากฝนต้องตกปล่อยๆ ดอกคิกุก็สวยสวย ดอกไม้เข้ามาโชว์ทุกปีเลยเนี่ย ทำสวยมากเลย จินจาเก่าแก่โบราณ หลายร้อยหลายพันปีนะคะเนี่ย แค่นี้กันนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ
ใครเนี่ย
บ๊ายบาย
สวยมากสวยมาก
จ้า
ขอพรจาก
ขอพรแล้ว
สิ่งศักดิ์สิทธิ์เนาะ
ค่ะ